เมื่อสาวนักช็อปต้องออกปฏิบัติหน้าที่
จอดค่ะ จอดค่ะ
จะดีแค่ไหนถ้ามีคนคอยรับส่ง และขนของได้มากแบบนี้
ช็อปได้แบบ non-stop จอดรถหน้าช็อปแล้วลงไปช็อปได้เลย
ก็ของเซลล์น่ะรอไม่ได้ จะเสียเวลาหาที่จอดรถไปทำไม เมื่อเช่ารถที่ LTK Car Rent แล้วมีคนขับรถให้ แถมเนื้อที่ในรถกว้างใหญ่ นั่งสบาย เบาะนุ่มแอร์ฉ่ำ พร้อมให้คุณช้อปปิ้งได้แบบฟินๆ
ไปต่อได้เลยค่ะ เป็นไงเธอ สวยไหมล่ะ ชอบมากเลยอ่ะ
เช่ารถได้ง่ายๆที่ LTK Car Rent